ทุกคนครับศึกลูกหนังแดนอาทิตย์อุทัยสัปดาห์นี้ มีเรื่องที่แฟนบอลชาวไทยต้องจับตาจะเป็นอะไร คลิปนี้มีคำตอบครับ วันเสาร์นี้จูบิโลอิวาตะเตรียมเปิดบ้านเจอกับคอนซาโดเล่ซัปโปโรแต่ที่พีคคือ นี่คือแมตช์ที่ปรเมศย์อาจวิไลกับสุภโชคสารชาติ อาจได้โคจรลงสนามมาเจอกันเอง ฝั่งเจ้าฟรองก์ที่เพิ่งย้ายมาใหม่กับจูบิโลอิวาตะแม้ยังไม่ได้ลงนัดล่าสุด แต่มีชื่อใน line up แล้วนะครับแถมมีลุ้นเดบิวต์ในเกมนี้ด้วย ส่วนเจ้าเช็คสุภโชคเพิ่งหายเจ็บ กลับมาช่วยซัปโปโรได้ 2 เกมติด ลงต่อเนื่อง แถมฟอร์มทีมกำลังแรง ชนะ 3 นัดติดต่อกัน และไม่แพ้ใคร 5 เกมหลังสุด ตอนนี้จูบิโลอันดับ 8 มี 35 แต้ม ส่วนซัปโปโรอันดับ 9 มี 31 แต้ม ทั้งคู่ยังมีลุ้นเพย์ออฟเลื่อนชั้นกันอยู่แบบเดือดๆเลยครับ คู่นี้เตะวันเสาร์ที่ 12 กรกฎาคม เวลา 5 โมงครึ่งที่สนามยามาฮ่าสเตเดียมอิวาตะ ฟรองก์จะได้ประเดิมไหม เช็คจะลุยต่อเนื่องหรือเปล่า ไทยดวลไทยใน JLEAGUE แบบนี้น่าจับตามองจริงๆ แฟนๆ Siamsport ล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ลองคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะครับ